สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับซี่รีย์วาไรตี้ของชีวิตครับ สามารถนำไปผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิต และการประกอบธุรกิจได้ วันนี้เสนอเรื่องวิธีคิดทำให้พิชิตทุกชัยชนะ ผู้ฟังทุกท่านครับ ดังที่เราทราบกันมาว่าเรื่องของความคิด แนวทางการคิด หลักการคิด วิถีที่มนุษย์เรานั้นได้ก้าวเดิน โดยมีเรื่องของวิธีคิดเป็นตัวโน้มนำถือเป็นสิ่งสำคัญ ทุกสรรพสิ่งที่เราเห็นเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ที่มีความเจริญ มีความก้าวหน้า มีการเติบโต ทุกสิ่งทุกอย่างจุดเริ่มต้นมาจากความคิดครับ ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง อุดมไปด้วยความสุข มีแผนการในการดำเนินชีวิตและใช้ชีวิต รวมถึงยังวางแผนเพื่อบั้นปลาย หรือบางท่านก็กำหนดระยะเวลาของอายุเพื่อการเกษียณ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนมาจากวิธีคิดทั้งสิ้น ในขณะเดียวกันท่ามกลางโลกที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง ภัยธรรมชาติ ภัยการเมือง ภัยสงคราม และอื่นๆอีกมากมาย หลายท่านไปต่อได้อย่างทรนง เพราะมีวิธีคิด หลายท่านชีวิตล้มลง ก็เพราะว่าปราศจากวิธีคิด หรือคิดไปในทางที่ผิด ปรุงแต่งไปในเรื่องราวที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ดังนั้นในฐานะที่ผู้พูดทำงานทางด้านของการสื่อสาร ใช้ชีวิตอยู่ในสังคม แล้วก็มีความคิดมีจิตใจที่ต้องการที่จะเป็นจิตอาสา เป็นอาสาสมัครในสังคม ที่จะคอยช่วยเหลืออยู่อย่างเงียบๆ หรือบางครั้งก็ช่วยเหลือด้วยการทุ่มเทสรรพกำลัง วิธีคิดจึงทำให้สามารถพิชิตได้ในทุกๆชัยชนะครับมีคำกล่าวที่เพราะมากๆ ที่ส่งต่อกันมานานแสนนานก็บอกว่า ความสุขอยู่ที่เราคิด ชีวิตอยู่ที่เราปั้น ความฝันอยู่ที่เราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ตัวผู้พูดไม่ทราบครับว่าใครเป็นคนที่คิดถ้อยคำชุดนี้ขึ้นมา แต่ยอมรับเลยครับว่าทุกครั้งที่พูดถึง หรือนำมาเผยแพร่นำมาพูดนำมาส่งต่อบอกต่อนั้นรู้สึกมีความสุข รู้สึกทรงพลัง เราลองมาถอดคำกันทีละคำดังต่อไปนี้นะครับ ผู้เขียนได้เขียนไว้ว่า ความสุขอยู่ที่เราคิด อันนี้ชัดเจนมากๆ เพราะตัวของผู้พูดหรืออาจารย์หน่องนี้ นานมาแล้วปล่อยให้ความคิด ไม่มีทิศทาง ไร้จุดหมาย ปราศจากการควบคุม ไม่เคยคิดเข้าบริหาร สำคัญที่สุดคือไม่เคยดูแลความคิดตนเอง จึงเกิดการทุกข์ระทม เศร้าหมอง เครียด วิตกไปเสียในทุกสถานการณ์ จนกระทั่งวันหนึ่งได้ก้าวเข้าสู่ วิธีการฝึกจิต การควบคุมบริหารและดูแลความคิด จากนั้นเริ่มศึกษาอย่างจริงจังในเรื่องของ mindset กฎแห่งแรงดึงดูด เรื่องของการมองคน เรื่องของการพัฒนาตัวตน ท้ายที่สุดกลับพบว่าความสุขมันอยู่ที่เราคิด สิ่งเหล่านี้ก็เริ่มต้นจากการเข้าไปถือศีลปฏิบัติธรรม แม้อาจจะไม่ได้เคร่งจนน่ากลัว แต่ก็ไม่ปล่อยตัวให้เหลวไหลอีกต่อไป ปรากฏว่าถ้าในหลักของพุทธศาสนาแล้ว เรื่องของการมีสติ การมีสมาธิ การถือศีลปฏิบัติธรรม การไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรม นั่งสมาธิแผ่เมตตา ทำจิตให้นิ่ง ปรากฏว่าความสุขมันเกิดขึ้นได้ มีคนหลายคนเอาความสุขไปผูกกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และบางครั้งก็วิตกกังวลเสียเอง คนบางคนก็เอาความสุขไปผูกกับอดีตที่ผ่านมานานแสนนาน ซึ่งมันผ่านไปแล้วจนทุกคนลืมเลือน ดังนั้นครับ แท้จริงแล้วความสุขไม่ว่าจะอยู่ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรืออดีตที่ผ่านไปแล้วที่อยู่ในความทรงจำ แต่ก็บอกว่าความสุขที่ดีที่สุดคือสุขกับยุคปัจจุบัน เราไม่ทราบหรอกครับว่าเราจะมีวันพรุ่งนี้กันสักกี่วัน แต่ถ้าณปัจจุบันเราทำจิตใจของเราให้มีความสุขได้ ผมว่านี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ ดังนั้นความสุขอยู่ที่เราคิดจึงต้องดูแลตัวเอง ต่อมาชีวิตอยู่ที่เราปั้น แน่นอนครับ คนเรานั้นก็ต้องมีการได้รับการส่งเสริม สนับสนุน มีผู้คนคอยเกื้อหนุนคอยดูแล แต่ลึกลงไปแล้ว เส้นทางชีวิตของเราอ่ะ จริงๆมันอยู่ที่เราปั้นครับ ใครล่ะที่เราจะคบ ใครล่ะที่เราจะคุยด้วย ใครล่ะที่เราจะขอความช่วยเหลือ และใครล่ะที่เราจะจุนเจือและส่งมอบ ดังนั้นชีวิตของเรามันจึงอยู่ที่เราปั้น เราจะออกแบบวิถีชีวิตอย่างไร เราหลับตาเรามองเห็นความสำเร็จนั้นหรือไม่ ดังนั้นครับชีวิตของเราต้องอยู่ที่ตัวเราเอง ผู้อื่นเป็นเพียงผู้ให้การส่งเสริมและสนับสนุน ต่อมาคือความฝันอยู่ที่เราสร้าง มนุษย์ปราศจากความฝันอันตรายจังเลยนะครับ คำว่าความฝันไม่ใช่เพ้อฝัน แต่เป็นการใฝ่ฝันหรือมีความฝัน ซึ่งจริงๆแล้วเป็นกลยุทธ์เป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆในการดำเนินชีวิต เราจำเป็นต้องมีความฝันว่าเราฝันจะเป็นอะไร เราฝันที่จะได้อะไร เราฝันที่จะครอบครองอะไร หมายเหตุครับ สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย อยู่ในศีลธรรมจรรยาบรรณอันดีงาม ฉะนั้นความฝันมันอยู่ที่เราสร้าง เราสร้างความฝันได้ครับ และโดยมวลรวมเขาบอกว่า แท้จริงและทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่ตัวเราเอง มีผู้คนมากมาย หาเหตุ จูงตัวเอง จูงตัวเองอ่ะเข้าไปในเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่ปรารถนา แล้วก็มองหาจำเลยทางสังคม มองคนอื่นเป็นผู้ที่ผิด อันจริงๆแล้วขอย้ำว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ต่อมาครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นคำพูดของครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคนสำเร็จเนี่ยมักมีเรื่องเล่า อันนี้เห็นได้กับตัวตนนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จในการประกอบวิชาชีพ ในการดำรงชีพ ในการดำเนินชีวิต เขาจะมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเล่า มาส่งมอบ มาคอยให้คำแนะนำ เป็นเรื่องราวที่มีสีสันครับ คนสำเร็จไม่ใช่เดินมาบนเส้นทางที่ราบเรียบและโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่คนสำเร็จกลับเป็นคนที่เคยเจ็บปวดรวดร้าว แต่เขาทรนงมากพอที่จะก้าวเดินต่อไป ฉะนั้นทุกท่านครับ คนสำเร็จมักมีเรื่องเล่า หากเราต้องการที่จะมีเรื่องเล่า ต้องการที่จะมีเรื่องราวดีๆแบ่งปัน เราจึงต้องใช้หลักการของความสุขอยู่ที่เราคิดชีวิตอยู่ที่เราปั้นความฝันอยู่ที่เราสร้างทุกสิ่งอยู่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ท้ายที่สุดความสำเร็จมาเยือน ส่วนคนล้มเหลวมักมีข้ออ้าง ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากคนใกล้ตัว บางครั้งก็เห็นในครอบครัว ในองค์กรในหน่วยงานหรือในสังคมของเรา กลุ่มคนเหล่านี้มีข้ออ้างเยอะมากๆ มีเหตุมีผลที่ฟังแล้วดูดีจริงๆครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ล้มเหลวลงเพราะว่าเขามีข้ออ้างมากเกินไป ดังนั้นครับ หากเราดำเนินชีวิตด้วยการเปลี่ยนทุกปัญหาให้กลายเป็นการท้าทาย เราเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้กลายเป็นอุปกรณ์ ปรากฏว่ามันทำให้ชีวิตทรงพลัง ก้าวเดินก็ทรนง มองอะไรก็เห็นโอกาส หยิบจับทำอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทอง ช่องทางก็ปรากฏ สังคมก็กว้างขวาง สายสัมพันธ์ก็แน่นทวีคูณ เห็นไหมครับ ดังนั้นครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ในการดำเนินชีวิตของเรา สิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตนั่นก็คือความคิดและจิตใจ ผู้ฟังทุกท่านครับ การเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปัน ถือเป็นสิ่งสำคัญทางสังคม โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อส่งมอบเรื่องราวดีๆให้แก่ผู้คนในสังคมไทยอย่างมีความสุข ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต ใครเจอเราเขาโชคดีครับ ดับเบิลยู แอล ดี ซี สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคม ดับเบิลยู แอล ดี ซี สถาบันผลิตความรู้สู่ปวงชน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกๆท่านครับ